ชน48มันอยู่
กูชน
คันนึง
เฮ้ยมันโซน
ได้
พังรถพังมามาไฮเวย์หน่อย
ขึ้น
มาไฮเวย์หน่อยสองตัวสองตัวสองตัว
เอ้ยเดี๋ยวผมไปนะเอ้ยดูหน้าแลนด์อ่ะ
ไฮเวย์ไฮเวย์เนี่ย
ตำรวจไล่อยู่นะอย่าเพิ่งไปนะ
มาดิมาดิมาดิ
พังจะพังแล้ว
เพื่อนดิไอ้หนุน
ไฮเวย์ไหนอะ
ไฮเวย์เข้าเมืองเหรอ
ใหญ่อะพี่
ไปนะ
ไฮเวย์
ขึ้นมาตรงเหินใหญ่ขึ้นมาตรงทางไปเหินใหญ่เอ้ย
เหินเขียวใช่ป่ะเหินเขียวใช่ป่ะ
เออนี่นี่เห็นป่ะ
เออเหินขยะเหินขยะ
ห้าชนกับ
มาร้าน
ร้านร้านหรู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 
เออกำลังไป
เร็วมาเร็วร้านหรูตรงมาเลยบนบน
หา
บนแล้ว
เดี๋ยวกูรอให้ไม่มึงออกขวาได้ปะ
มาแล้ว
ผมไล่ตัวหลุดมันอยู่คันนึงอ่ะ
หน้า24ไปนะ
ชนมันให้
ผมไล่ตัวหลุดมันอยู่
รอดไปเลยเพื่อน
นี่ไอ้เหี้ยโลนไอ้สัตว์หัวมงไปดิเหี้ย
ร้านหรูเป็นไงบ้าง
ไอ้หลอดเป็นไง
ไม่มีใครมีห่อศพปะ
ไม่ได้เตรียมเพิ่งห่อไปเมื่อกี้
ใครมีห่อศพปะ
มาคนนึง
อ๋อ
ไม่ต้องกลัว
ชุบพี่ดุนแล้วชุบพี่ดุนแล้วชุบพี่ดุนแล้ว
รอห่อบอมันรอห่อบอมัน
ห่อไปแล้ว
ห่อแล้วห่อแล้วพี่หยองเพื่อนห่อแล้วมีใครห่อศพปะพี่หยองมีปะ
พี่ผมห่อตัวเนี้ยนะ
เอออุ้มเลยอุ้มเลย
ปืนผู้หญิงคนเดียวเนี่ยร้านปืนอ่ะ
ถ้ามึงจะออกไปเล่นถ้ามึงจะออกไปเล่น
มันยิงคนน็อตมันยิงคนน็อตพี่หนุนฉกศพไปดิฉกศพไปดิพี่หนุน สวยสวยไหนย่ามันอยู่ไหนวะ
ผมแบ่ง
มาหนุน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 
ไปช่วยได้เลยน้องกูว่ากลัวตัวรอด
อย่าแบ่งดีกว่าเว้ยปืนล้มปืนล้มปืนล้มเอาดิ
หลบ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 เดี๋ยวผมเล่นเองเดี๋ยวผมเล่นเอง เฮ้ยไอ้อย่าชนไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยมาทำไมเนี่ย
ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
ตายสวยครับผม enjoy ครับผม enjoy เอ้ยมันมาอีกมันมาเติมมาเติมเนินเนินเนินระวัง
มาเติมดิ
มันมาเติมนะ
ไปหมดไปหมดไปหมด
ร้านหรูมา
เชื่อใจเพื่อนเว้ยเชื่อใจ
หลบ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 
ชุบมันชุบปิดดิ ปิดชุบปิดตัวชุบ
พี่ไปเล่นตรงนู้นเลยพี่ไปเล่นในไฟเลย เดี๋ยวผมขับไปเยี่ยเนี่ย
เอ็มชุบเอ็ม
มาหน่อยมาหน่อยเยอะมาก
เทลแบกไว้เทล
เล่นเปิดตะโกนนะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เอ็มชุบ
ไหนวะพี่
ร้านหรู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 หลังตึกแดงร้านหรูมา
มันมาเยอะ
ปิดตัวชุบมันปิดตัวชุบมัน
ก่อนถึงร้านหรูเราไหวสัตว์มา
พูดเยอะๆโป้พูดเยอะๆโป้
หนีไปไหนไรสัตว์
ชุบอีกชุบอีก
หนีไปไหนสัตว์โดนโดนมันโดนแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวเอาให้
ไม่เยอะมันไม่เยอะเลย
โดนแน่ไอ้สัตว์มันโดน
ด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนดิ
ไปมันไก่จะ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยลำไอ้เหี้ยแม่งลำค้างไว้
ควายเฮียเพื่อนมึงจะโดน
กูตายกูตายเพื่อน
ขยะ
ไอ้โป้ชุบเพื่อนก่อนโป้
เว้ยมันลำค้างไว้รอจังหวะสองก็ยังตายเลยเหี้ย
ชุบไปเทลแล้วชุบไปเทลแล้วชุบไปเทลแล้ว
ชุบน้อง
โอ้ยเหี้ยโอเคอย่างเยอะ
เซอร์อย่าเล่นเซอร์ชุบก่อน
ไม่ชุบกูถูกดิมันอะ ชุบใครวะ
โชคไอ้เหี้ยกูจะตาย
โอ้ยโอเคเยอะจัดอ่ะ
ตายซะไอ้ควาย ตายอีกไอ้ควาย
ขอบคุณครับ
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
ว้ายอย่าขับเข้ามาอย่างนี้ดิ
หยุด
เฮ้ยกู
เมื่อกี้ผมเห็นแทงตำรวจครับเมื่อกี้เห็นแทงตำรวจ
ตำรวจวิ่งเข้ามาข้างหน้าผม
เฮ้ยโดนยิงเฮ้ย ขับรถเอาไปหน่อยดิเล่นยากอ่ะ เราคนเยอะอะ
แทงขยะน้องทำเหี้ยอะไร
ช่วยยากละ
ตำรวจมาตำรวจมา
ชุบเพื่อนดิ
ชุบดิชุบดิ มาเลยไหวไหว
เฮ้ยตัวปืนมันอยู่ซ้ายมือตัวปืนอยู่ซ้ายมือพี่ปิ้งพี่ปิ้งตัวปืนอยู่ซ้ายมือ ยิงตัวปืนหน่อยยิงตัวปืนหน่อย ไหวไหวไหวหลบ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 
ไอเดียว
เข้าไฟไอ้เหี้ยที่เหลือเข้าไฟ
หลบอย่าไปยืนบังหลบไปเลย ยิงอีกยิงปืนอีก
ขึ้นรถมาพี่ขึ้นรถ
ปิดตัวชุบมันดีปิดตัวชุบมันดีปิดตัวชุบมันดี ชุบเพื่อน
มึนเหี้ยอะไรกูรู้ทันไอ้สัตว์เอาอีกเอาอีกเอาอีก นี่เจอกูบอกแล้วกูมันพูดเล่นพรสวรรค์ ความซ้ำเลย กูนี่แหละพูดเล่นพรสวรรค์ ไอ้เหี้ยรถหลุด ไอ้รถกูนี่หว่า กูเพิ่งอวยตัวเอง
มันแทงตลอดได้ไหม
กูเพิ่งนั่งอวยตัวเอง ขับรถกูไปละ
เฮ้ยเอาดิศพอยู่อ่ะเอ็งขับมาตรงไหนได้บ้างอ่ะ
เฮ้ยจุ๊บหน่อย
ใส่หน้ากากใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
โอ้มาแต่โม เยอะอ้อย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับไปด้วยครับตลอด
ไปไหนล่ะมึงอ่ะไม่ต้องไปหรอกอยู่เนี่ยแหละ โอ้ย
ขอโทษ
รอก่อน
เฮ้ยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบมันหน่อยปิดตัวชุบตำรวจดิ
เขาแลบตรงสูง
อ่ะไอ้ที่นี่บ่นที่อะไรเอากูไม่ลายสัตว์แล้วไปคุยเลยล่ะสัตว์เป็นคุยเลยแล้วไปคุยเลยเสียงตัดคุยเลยล่ะสัตว์
ไอ้บ๊อบไปช่วยได้แค่ชนนะ
ว้าเงียบเงียบ
อย่างกาก
เงี้ยบ
เฮ้ยห่อได้ห่อมึงอย่าเพิ่งปั๊ม
รีบเอาให้หมดรีบเอาให้หมดรีบเอาให้หมด
มีใครมีรถว่างไหม
ไอ้หยองกูอยู่สุสานสุสาน
ขอศพ แล้ว
ผมอยู่เขาตรงแลบเลยตอนนี้อยู่ตรงแลบตรงแลบ
เฮ้ยมีตัวปืนมันตรงเนี้ยตัวหนึ่งอ่ะมาเอาดิ แล้วขึ้นบัวติดกูมา
ไปหยองอยู่ปั๊ม JK แล้วอยู่
เอ้ยไม่มีหอศพใช่ไหมหอเปก่อนนะ
เอาศพมาดิ
กูเห็นฮอแท็กไอ้หยอง
ไม่มีรถมีใครจะ
ไอเนี้ยตัวปืนอ่ะห่อศพ
ผมเอาเปผมเอาเปมา
เอาศพได้ปะ
ไม่มีเลยว่ะตอนนี้ไปเปก่อนได้ปะ
พี่ลงก่อนพี่ลงก่อน
ศพเหมือนกัน
อย่านัวอย่าจับนะ
อุปสรรคนั่นแหละที่หลอกให้พวกกูทนทานให้พวกมึงมีแต่คำของชีวิตมึงสงสารชีวิตกูพุ่งไปเป็นทุนแต่พวกมึงจน